สบายดี LT Vision เป้าหมายหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแขวงสาละวัน เมื่อสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ ท่านโพสีแก้วศรีพันแก้ว หัวหน้าแผนกแผนการและการลงทุนแขวงสาละวันได้รายงานต่อที่ประชุมองค์การปกครองแขวงสาละวันครั้งที่ เจ็ด สมัยที่ เก้า ครับ ว่าเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของแขวงสาละวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมุ่งเน้นการส่งเสริมให้เศรษฐกิจมีอัตราการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง มีคุณภาพมั่นคงและยั่งยืน ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในหรือ จี ดี พี มีอัตราการขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ หกจุดเก้า คิดเป็นมูลค่า ห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พันล้านกีบ โดยมาจากภาคเกษตรขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ แปดจุดแปด ภาคบริการขยายตัวร้อยละ เก้าจุดหนึ่ง ตลอดจนการลงทุน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด พันล้านกีบ โดยมาจากการลงทุนภาครัฐ ทุนความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนา การลงทุนภาคเอกชนทั้งภายในและต่างประเทศ และแหล่งทุนอื่นๆ ทั้งนี้ครับ การคาดการณ์รายได้รวมของแขวงในปีหน้าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ พันล้านกีบ และรายจ่ายอยู่ที่ สี่พัน ล้านกีบ โดยมีการส่งออก หนึ่งพันสองร้อย พันล้านกีบ และนำเข้า หนึ่งร้อยแปดสิบ พันล้านกีบ อันหนึ่งครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในหรือ จี ดี พี ของแขวง อัตราการขยายตัวเฉลี่ยน่าจะอยู่ในระดับร้อยละ สามจุดสาม ประชากรมีรายได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้ภาครัฐจำนวน เก้าสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง พันล้านกีบ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี